โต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 
โตแล้วว่ะ
ทำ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  กลัวเบรกกลัวเบรก
กูคิดไว้แล้วเดี๋ยวมึงเบรกชัวร์เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ mega bangna นะจ๊ะทุกคน
ทีมเรา
ทีมเราโอเคอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่ไม่
มันผัดกันชนะคนละเกมไงก็ช่วยกัน
พี่กูตกปลาพี่กูปวดหลังเลยนะ โอ้ยใหญ่ตัวนั้นใหญ่อยู่
พี่ผมว่านะ
ไหวปะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดเหรอหลุดหลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้ว
โอ้ยเฟิร์ส
เฮ้ย
เหวียงเบรกก็ไม่ได้เหวียง เยอะก็ไม่ได้เยอะเสียงดังดัง
ผมช่วยพี่ไบเยอร์อยู่พี่
ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มามัธยมมหาลัยแบบว่าเฮ้ยไปไหนวะ
โยนโบ
นี่ ร้องเก๋ดีกว่าเพื่อน
ร้องเก๋เออร้องเก๋
ไบรท์จะร้องมาในเพลง
อ่าเพลงอ้าวครับของอะตอมชนกัน
ถ้าพร้อมแล้วน้องไบรท์
เอาเพลงมา
กับเพลงอ้าว อะตอมอ้าวทำไมมึงเริ่มแล้วอ่ะอ้าวทำไมมึงเริ่มแล้วอ่ะ
วอร์มก่อนดิ เนี่ยมันต้องวอร์มก่อนแบบ
มันโกงทุกดอกจริง
ผู้ตื่นเต้น
ปั๊มใหญ่เลยปั๊มก่อนร้องอีก
ปวดขาช่วงนี้ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ
ได้เป็นร้อยแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ในวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกับดีกับ ไว้และเธอก็เลือกเขาไง
ทำไมอ่ะ
จำได้ไหม ที่รัก เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้และเธอก็เลือกเขาไง เอาโบมือหน่อยเอาโบมือหน่อย ยังจำได้ไหม
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
รัก ไม่เข้าใจ
ห้าหรอ
เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
หายไม่เหมือนที่คุยกันไว้ อันนี้สามหกห้า สามหกห้าก่อนมันจะขยับ
สามร้อยหกสิบห้ากับอีก
สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าพี่ทอยชนะต้องขอบคุณเชื่อแต่ถ้าแพ้นี่คือต้องด่าเชื่อนะ
คือตอนนี้ถ้าเฟิร์สทำคะแนนต่ำกว่าสามร้อยยี่สิบหกแพ้เลย
เอาละครับตอนนี้เกมที่สองบอกเลยนะฮะ
ใช่ เราจะพักเหนื่อยเมื่อกี้
การแข่งขันดูเดือดเหมือนเดิม
อ่า
ดูเดือดดูเดือด
นะฮะเกมนี้โบลิ่งของเรามีกติกาอยู่นะครับผม
ครับผม
อ่ะเรียงมาเลยเรียงมาเลยเรียงมาเลย
อ๋อ ผมผมที่หนึ่งเหรอไม่ดิผมที่หนึ่งเหรอ
นี่หนึ่งสองสามสี่
อ่า
แต่คนแพ้มีสิทธิ์เลือกน้ำหนักให้ผู้ชนะ
กูรู้สึกว่ากูชนะก็ตอนนี้แหละกูรู้สึกว่ากูชนะก็ตอนนี้แหละ สิบสามแล้วกัน
อ่าแรงเยอะแรง
ดูไม่เหมือนแบบลงโทษอะไรเท่าไหร่
มันลงโทษพี่สำหรับผมอ่ะมันแย่สำหรับผมอ่ะมันแย่ ท่อล้างท่อ
เฮ้ยสวย นี่มันไม่ใช่เกมเอาแบบเอาแต้มแล้วอ่ะ เฮ้ยสวย
ไม่สวย
โดน
มะเขือเทศ
โดนมะเขือเทศว่ะ
มานี่
หน้ามึงไม่ได้โอเคเลยอ่ะ หน้ามึงไม่ได้แบบนิ้วโป้งอ่ะ
ผมผมเข้าใจผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจ
ก็เหลือเหลือเหลือโค้งอันตรายเหมือนเดิม
ตอนนี้ไม่ได้อยากชนะแล้วตอนนี้อยากกินน้อยๆ ออกไป
โอ้ยบาลาโดนว่ะ เป็นจุดยุทธศาสตร์โคตรๆอ่ะอันกลางอ่ะ
เป็นไงวะพี่เป็นไงวะพี่ หน้าก็หน้าก็ยังไม่เยี่ยมเหมือนเดิม
ลองดูเหมือนแดกกระถินเหมือนแดกกระถินจากต้นอ่ะ
เฮ้ยสวยไป
ผมไม่สวยแล้ว
ตรงกลางเลยมาละ
มาล้างอะไรครับ
มาละแครอท
รอดมาล้างแครอท
มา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 
มาล้างแครอทไป
นี่เป็นอย่างนี้ ล้างท่อ
ล้างท่อล้างท่อล้างท่อ พักก่อนพักยาวๆก่อน พักยาวๆ
เอามาทั้งขวดเลย
พักยาวๆก่อนพักยาวๆ
โอ้ย
เกมเนี้ยล้าง
นี่ วิตามินรวมวิตามินรวม
ล้างท่อทีนึงจบชีวิตอ่ะ
เพิ่มเพิ่ม
Horse to the old town road
ไปเลย
Ride till I can no more.
พูดจริง ตาเนี้ย
นวมเราใช้เป็นไม้
กระบองกระบอง
เออกระบอง
And welcome to โตแล้ว Fight It's a tournament มวยทะเลที่ต้องมาดูกันว่า ใครจะเด็ดกว่า
เข้ามาสิ มีมือเดียว พี่ไบร์ทพี่คุณสภาพถูกแล้วขอผมตั้งหลักก่อนขอผมตั้งหลักก่อน
ไอ้ไบร์ทมึงปล่อยดิเออมึงปล่อย
ลุยลุยโอ้ยเย่ยู ลุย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 เย่ลุยลุยเย่วู วันนี้มีทันเชิงวันนี้มีทันเชิง
เอ้ยมีชั้นเชิงมีชั้นเชิงเอ้ยมีดึงข้อกันโอ้โหเอาเลยครับพี่ไบร์ทเปิดหมัดขวาแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บมีลงมีหลอกไอ้ไอ้มีลงมีหลอกไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงกลับครับชักแขนทัดชักแขนทัดชักแขนทัดเออเออ
ดูทำไมกระโดมเลย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วครับมุมแดงเสียหลักเอาแลกกันแล้วแลกเออ
กลัวมันเป็นเกมเจ็บตัวมากกว่าวะ
จริงโหลดเลยเว้ยเออเอาแล้วเอ้ย สู้เขาเอ้ยโอ้ยทีมแดงบุกแล้วทีมแดงบุกไปแล้วเออเออว้าว
<laughs>
ชนกันชนกัน
เดี๋ยวคู่นี้ไม่เต็มที่
กระชับมิตรกระชับมิตร
มันลงมากระชับมิตรอะไอ้พวกนี้มันเล่นเล็ก เล่นเล็ก ง่าย
ถ้าน้องไบร์ทพร้อมแล้วนะครับสาม สองหนึ่งไป
ผมขาดอันนึงอ่ะ ลืมสีส้ม
คนที่ช้าที่สุด สี่นาทีสามวิ ไป
ฮะ
สองนาทีสามสิบแปดวิ ส่วนคนที่ได้ที่สี่คือ เฟย
เอง
กีฬา
สเต็ปด้วย อ่าโบลิ่ง
อ่า
มวยทะเล
แล้วก็มีอันเนี้ยวิ่งเก็บธง
เออ
สี่อย่าง
ซึ่งทุกอย่างมันก็ใช้ทักษะต่างๆนานาใช้ส่วนต่างๆของร่างกายจริงๆทุกเกมมันก็มีแพ้มีชนะสลับกันไปแหละแต่ที่ได้สุดท้ายกีฬาสีมันสร้างเพื่อความสามัคคี
และมิตรภาพ
สำคัญที่สุดอะ ครับ
ขอขอบคุณฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะครับ
ครับจัดการให้เราในเรื่องต่างๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับแต่ว่า
ทำไม
หลังจากรายการมันจบแล้ว
ยังไม่หมด
เรายังค้างการลงโทษเกมสุดท้ายเอาไว้เดี๋ยวหลังจากที่เราแบบปิดรายการแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราจะมีภาพลงโทษ